Dino Box สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ D-Max นะครับ D-Max เก่านะครับ ตัวนี้มาทำการติดตั้งกล่อง โฟร์ เอ ไอ ของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูฟังก์ชันกันนะครับ โอเค อ่าตัวนี้จะเป็นโหมด A นะฮะคันเร่งไฟฟ้าระบบออโต้ของเรานะครับ ดูคันเร่งนะครับไวๆ นะครับ อ่า ก็จะมีอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมด F นะฮะคันเร่งไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ อ่าระบบ manual นะครับ ตัวนี้ map มานะครับ ใช้เบอร์สองก็พอไวมาก เสียงดูดูเร้าใจเลยนะครับ ตัวนี้ อีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็นโหมดปิดควันนะฮะ ตัวนี้อ่าตั้งไว้เบอร์สองลูกค้าควันน้อยฮะ map มาแบบควันน้อยๆตั้งไว้เบอร์สองนะครับ อ่าแล้วก็อีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดเดินหอบนะครับ โหมดเดินหอบตัวนี้ อ่า เราก็ตั้งไว้เสียงโรตารี่เบอร์เจ็ดนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงหอบนะครับ นี่ครับเสียงหอบเพราะๆนะครับผม อ่า โหมด U นะฮะโหมด U เป็นโหมดล็อกรอบนะฮะอ่าเป็นเหมือนเปรียบเสมือน cruise control นะฮะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นโหมด L นะครับโหมด L จะเป็นโหมดล็อกคันเร่งอ่าล็อกรถนะครับ วิธีการใช้งานก็กดอ่า up สองทีนะครับ ตัวนี้ L จะทำงานนะครับ แล้วก็ จะเหยียบขาคันเร่งไม่ได้นะครับ รอบไม่ทำงานนะครับ วิธีการยกเลิกก็คือกด up สองทีนะฮะ อ่า คันเร่งก็จะกลับมาทำงาน นะครับ อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็น โหมด Eco Eco นะฮะก็ประหยัดน้ำมันนะครับ โหมดกันลื่นนะครับ ลดแรง torque ของรถนะฮะ เอาไว้ขับช่วงหน้าฝนได้นะครับตัวนี้ ตัวอีกทีนึงก็จะเป็นโหมด A นะครับคันเร่งไฟฟ้าระบบอัจฉริยะของเรา โอเคครับขอบคุณที่ติดตามนะครับผม